สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่หน้างานเดิมครับผม นี่ครับ วันนี้ก็ไล่เททับหลังอยู่นะ ทับหลังช่วงล่างเสร็จแล้วครับเหลือช่วงบน นี่ครับ นี่นะครับ วันนี้จะไล่ทำทับหลังช่วงบนนะครับ ช่วงล่างเสร็จแล้ว นี่ครับ นี่ครับ งานนี้นิ่งมากเลยครับอิฐบล็อกนะครับ เจออิฐบล็อกเข้าไปนิ่งเลยครับงานนี้ ถ้าอิฐมอนเบาก็น่าจะไปไวกว่านี้อันนี้อิฐบล็อกนะครับ ค่อนข้างจะทำยากหน่อย ช้าหน่อย นะครับ ครับ นี่เลยทำทับหลังบนครับ แล้วก็ก่อชน หลังคา นะครับ นี่ครับนี่ครับนี่บรรยากาศ รอบๆนะครับ นี่ครับ อีกหลังหนึ่งครับเนี่ย หลังนี้ก็จะรื้อทำใหม่นะครับเนี่ยคฤหาสน์ที่ผมนอนอยู่เนี่ย โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ